ค่ะนี่คือ headline ของเรานะคะมาเริ่มกันเลยสำหรับข่าวแรกนะคะสำหรับพี่โก้นั่นเองนะคะก็อยู่ใน headline ด้วยว่าเขาเนี่ยโดนเบี้ยวค่าตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เหมือนโดนกันหลายคนทีเดียว
ใช้แล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่าโดนเบี้ยวจากที่ไหนและจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างค่ะพี่โก้ เป็นเรื่องนะคะที่เหนือการควบคุมจริงๆเลยนะคะสำหรับการโดนเบี้ยวค่าตัวค่ะเพราะต่อให้ทำงานดีแค่ไหนท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยจะลอยเข้ากระเป๋าอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะคะอย่างกรณีล่าสุดเลยนะคะของนักร้องนักดนตรีอารมณ์ดีค่ะโก้มิสเตอร์แซกแมนนั่นเองนะคะที่ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยออกอาการฉุนมากที่สุดเลยเมื่อตบปากรับคำขึ้นเล่นคอนเสิร์ตใหญ่งานหนึ่งนะคะไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ปรากฏค่ะโดนเบี้ยวค่าตัวรวมแล้วเนี่ยกว่า สองแสน บาทค่ะแต่ที่เจ้าตัวเนี่ยโกรธมากที่สุดก็คงเป็นเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมีศิลปินที่หลายคนเนี่ยร่วมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันหลายคนก็ตั้งใจมาสร้างความสุขนะคะแต่ว่ากลับได้น้ำตาเป็นของตอบแทนนั่นเองเพียงเพราะ organize รายหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ยอมจ่ายเงินอย่างที่ตกลงกันไว้ค่ะ
ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่แบบว่าเออรู้เรื่องดนตรีก็พี่โก้มันจะมีงานนี้ครับเราจะไปเอาวงออเคสตราไปแล้วก็พี่โก้ เอาน้องไมล่ามณีพัฒน์สอนมานะครับให้บินตรงกลับมาจากอเมริกาเลยเพราะว่า ทาง กระทรวงการคลังก็ชอบด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนดนตรีเดี๋ยวให้คุยกับวงออเคสตราโดยตรงอ่าแล้วก็โอเคตามนี้วันเวลาเล่นตามนี้ตามนี้กี่ครั้งกี่ครั้งว่าไปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ปึ๊บแล้วก็
อืม
อ่าน้องไมล่าบินกลับมาเลย
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นรู้สึกจะไม่มีไม่มีสัญญา ไม่มีสัญญาเพราะงานมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะปกติเล่นเสร็จปุ๊บก็ทำใบเสนอราคามาปั๊บก็จะ รับเงิน แต่ก็ถูกผัดผ่อนมาตลอดผัดผ่อนผลัดผ่อนมาตลอดนะครับจนนายท้ายที่สุดที่มันเริ่มนานไปเลยเว้ยเราก็เริ่มคุยกันเฮ้ยเองได้ตังค์ยังวะเฮ้ยวงนี้จะทุกคนไม่ได้ตังค์หมดเลยไปหาที่บริษัท organizer เลยไปสามสี่ครั้งก็ในท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับสภาพหนี้ยอมรับสภาพหนี้แล้วก็จะสัญญาว่าจะผัดผ่อนให้เดือนละแสนสองแสนอะไรว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ เซ็นสัญญารับรับสภาพนี้แล้วด้วยรับสภาพนี้แล้วแต่ก็ไม่ผ่อนรวมๆแล้วยอดก้อนทั้งหมดเลยของในฝั่งฝั่งดนตรีเนี่ยประมาณเกือบสองล้านแต่แต่สองล้านเลยแหละ
อืม โอ้
พี่ว่ามาจาก organizer โกงไม่ใช่คิดว่าแหละมันเป็นอย่างนั้นเลยแหละ
อืม
คือกระทรวงการคลังอ่ะเขาเขาไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เขาก็แค่จัดงานแล้วก็จ้าง organizer มา
อืม
organizer รับเงินไปแล้วก็คงเชิดกันไปอ่ะ
มีโอกาสได้คืนไหมพี่พี่ว่าในความคิดของพี่
อืม
ยากยากใช่ไหม
พี่พี่ต้องมีความหวังถ้าพี่ไม่มีความหวังเนี่ยคนอื่นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
คนใกล้ตัวของตลกชื่อดังอย่างตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะหนึ่งในศิลปินที่ร่วมขึ้นแสดงก็เปิดเผยกับทางทีมข่าวด้วยนะคะ ว่างานนี้เธอเองก็โดนเบี้ยวค่าตัวด้วยเช่นกันเป็นมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทค่ะ โดยล่าสุดก็ไร้วี่แววและยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆกลับมาเช่นกันค่ะ อืมเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าโดนกันหลายคน
ใช่แล้วนะคะถ้ามีการรวมตัวกันอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เงินคืนหรือเปล่าหรือว่ามีการฟ้องร้องคดีอะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวลองอัปเดตกันนะคะ